โอเคครับ ทีนี้เรามาดูสาย warrior กันบ้างดีกว่าครับ ในตัวในเกมจะชื่อว่า Ash williams นะครับ จาก ในภาพยนตร์ ภาค 2 นะครับของ Evil Dead แล้วก็แน่นอนครับว่า Warrior เนี่ย damage หลักๆเนี่ยจะมาจากอาวุธระยะประชิดครับ จะทำ damage ได้ค่อนข้างไว หลังจากที่ลองเล่นไปจนเลเวล 20 นะครับ ก็ คิดว่าตัวมันจะค่อนข้างเล่นง่ายครับ แล้วก็สนุกกว่าสายอื่นๆครับ ถ้าเทียบกับ Hunter Raider หรือว่า Support จุดเด่นหลักๆของ ตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องการทำ damage จากอาวุธระยะประชิดครับ มียา boost damage มียาลด damage ครับ แล้วก็ จะสามารถสร้างเกราะของเราครับ ทุกๆครั้งที่เราทำ finisher ได้สำเร็จนะครับ แล้วก็ตัวปีศาจ ตาย นอกจากนี้นะครับจะมี เป็นออร่านะครับ เมื่อเกราะของเรามันระเบิดจะสร้าง damage รอบตัว 200 นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับคือจะเป็นความสามารถในช่วงเลเวล 10 เป็นตัวละครที่จะค่อนข้างเก่งได้ไวมากๆในช่วงแรกนะครับ สามารถวิ่งฉายเดี่ยวไป มาดู skill ด้านในกันบ้างนะครับ ตอนนี้ตัวละครจะอยู่ที่เลเวล 20 skill แรกที่เราจะได้มาเลยก็คือจะเป็น Wise Man Potion ครับ เมื่อเรากดใช้งาน skill นี้ก็จะ ฮิวเลือด แล้วก็เพิ่ม damage ลด damage รวมถึงค่า fear ด้วยครับ ลดค่า fear 30 ฮิวเลือด 250 แล้วก็ลด damage ที่เข้ามา 50% เพิ่ม damage ของเรา 30% ครับ skill ที่ 2 จะเป็น Shield Blast ครับ ทุกๆครั้งที่ เกราะของเรามันแตกนะครับ เป็นหลอดนับเป็นหลอดนะครับ มันจะระเบิดรอบตัว 200 ครับ ให้กับศัตรูที่อยู่ใกล้ๆ เป็น skill ที่ค่อนข้างโอเคอยู่เหมือนกัน สามารถใช้ป่วนศัตรูได้ค่อนข้างดีครับ ทีนี้คือ skill ที่3จะเป็น skill key หลักของมันเลยครับ จะชื่อว่า Finish Strong ครับ เมื่อตัว Ash ของเรานะครับ สามารถฆ่าศัตรูได้ด้วยการ Finisher ตัวเขาจะ รีเกราะมาให้เป็นจำนวน 40 นะครับ ก็จะขึ้นมาติ่งหนึ่ง แต่ทีนี้พอมัน combo กับ skill Shield Blast เนี่ยมันก็จะทำให้เราสามารถสร้าง damage รอบตัวได้บ่อยขึ้นนะ ก็คือพอเรารีเกราะเสร็จปุ๊บแล้วถ้าเราโดนตีมันก็จะระเบิดให้เลย ส่วน skill ขั้นสุดท้ายจะเป็น Weapon Master Chainsaw ก็คือตัวเราจะสามารถใช้เลื่อยไฟฟ้าทำให้การโจมตีเร็วขึ้น แล้วก็ทำ damage ได้แรงขึ้น แต่ตอนนี้ยังไปไม่ถึงนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่ายังไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ โอเคครับเรามาดูตัวอย่างในเกม จริง ๆ กันบ้างดีกว่าครับนี่อันนี้เป็นเกมที่ค่อนข้างโอเคที่สุดนะครับ สำหรับการเล่นซึ่งสามารถเปิดดันได้ช่วงนาทีที่ 22 นะครับ ถือว่าค่อนข้างไวนะครับดูครับ อย่างในจังหวะเมื่อกี้ นี่คือการตีแบบฮิตเดียวฮิตเดียวคือตายเลยไม่ได้ใส่เกราะอะไรทั้งนั้น ซึ่งในแมตช์นี้จะค่อนข้างโกงตรงที่ได้อาวุธระดับสีม่วงมานะทำให้ ทำ damage ได้ค่อนข้างไว ตีเข้าเกราะ 400 ครับ แถมปีศาจในแมตช์นี้เก็บเลเวลตามไม่ทันด้วยครับอาจจะยังไม่โหดมาก นี่ก็เลยยิ่งเล่นง่ายเข้าไปใหญ่ ให้ดูว่ามันตีค่อนข้างทำ damage ได้ค่อนข้างเร็วนะ แล้วเกราะก็ค่อนข้างเยอะด้วย ตีทีเดียวคือสามารถใส่ท่า finisher ได้เลย มันก็เลยเป็นจุดเด่นหลักๆของตัวนี้นะที่จะสามารถ ทำ damage ได้เร็ว แล้วก็ตัวที่เอามาให้ดูนี้ปีศาจจะเป็นตัว Puppeteer นะครับ เป็นตัวเอเลกอสจะค่อนข้างแพ้ทางพวก warrior นิดนึงเพราะว่ามันสามารถตีได้ ค่อนข้างหนักตีแล้วมันจะเข้าเลือดได้เร็ว มันจะไม่เหมือนพวกตัวที่เป็น โครงกระดูกนะครับที่เราจะต้องตีให้เกราะมันหลุดก่อนอะไรประมาณนี้มันจะใช้ค่า dismember มากกว่า damage ก็จะไม่มีอะไรครับค่อนข้างชิวๆเลยครับ ลองเลื่อนไปดู อีกนิดนึงครับ
Think I know how this works.
เนี่ยอันนี้เป็น ตัว skill ที่เราสามารถอัพได้ในเกมนะครับก็จะมีเป็น หลักๆก็จะเป็นอาวุธระยะประชิดกับ shield นะครับที่เราจะได้เยอะที่สุด ซึ่งในเลเวลที่ 5 เราจะได้ 2 ขีดนะครับในกรณีที่เราใช้ สร้อย1ครั้งมันก็จะช่วยให้เราประหยัดได้มากขึ้น ส่วนอาวุธระยะประชิดก็จะเพิ่ม damage แล้วก็ตีเร็วขึ้น 20% นะครับเป็นจุดเด่นของตัว Warrior แต่ ในความเป็นจริงคือเราต้องอัพเต็มอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้ารีบเล่นหน่อยก็จะอาจจะเหลือเป็นบางช่อง เลือดก็จะให้มาเยอะครับแต่ที่ให้มาน้อยๆเลยก็คือจะเป็นอาวุธระยะไกล ค่า fear แล้วก็ stamina ครับ
Think I know how this works.
นี่คือ อัพเน้นเกราะกับ อาวุธระยะประชิดไปก่อนนะมันคราวนี้มันก็เลยตีแรงโอเคเดี๋ยวเราลองข้ามไป อีก นี่คือเปิดดันในจุดที่2ครับนะครับตีแทบจะฮิตเดียวเลยครับเพราะว่าคือ ฝ่ายปีศาจไม่ทันแล้วนะ อันนี้เหมือนตัวปีศาจอัพเลเวลวันนิดนึงนะครับตี1ครั้งแล้วเราสามารถใส่ท่า finisher ได้เลย อันนี้คือเกราะเราก็เพิ่มเรื่อยๆทำ damage ได้ค่อนข้างเร็ว ได้อาวุธเป็นอาวุธม่วง epic มาด้วยเนี่ยมันตีแรงแบบ ขี้แตกเลยอะ มันก็เลยเล่นง่ายขึ้นครับขนาดไม่มีตัว leader นะแต่ว่ามี warrior 2คน ซึ่งอย่างที่บอกไปนะว่าตัว warrior มันค่อนข้างได้เปรียบของตัวเอเลกอส เรื่องค่า fear ก็ไม่ค่อยมี คือฝั่งปีศาจเล่นไม่ทันเลยครับแมตช์นี้ แค่แป๊บเดียวอะ16 นาทีเกือบจบแล้ว โอเคลองข้ามไปดู คือสู้ไม่ได้เลยครับ แล้วทีนี้คือตัวพวก warrior จะแพ้ทางตัวไหนก็จะเป็นตัวที่ พ่นพิษได้นะ เพราะว่าจะมี skill รอบตัวนี้มันก็จะเสียเปรียบนิดนึงอาจจะต้องใช้ปืนยิงจนกว่าจะ หมดระยะเวลาของ skill นะจะเล่นได้ง่าย จะให้ดูโอเคแค่นี้นี่คือจบแล้วครับไปสามารถไปฆ่าบอสได้แล้ว ไม่มีอะไรเลย ทั้งฝั่งปีศาจจะอยู่แค่เลเวล14นะครับคือเล่นไม่ทันแล้ว โดนรัวๆโอเค ก็มา จัดการบอสได้เลยชิวๆเลย จบด้วยเวลาประมาณ20นาที โคตรสบาย ไม่มีอะไรนะฮะหมดแล้ว คือปีศาจ เก็บเวลไม่ทันด้วยเหรอครับประเด็นหลักๆไม่ค่อยได้ยัด fear ยัดอะไรมาใส่ ปล่อยให้ฝั่ง survivor เล่นง่ายไปหน่อยก็เลย จบเร็ว เนี่ย พอหมดฮะเรียบร้อยไม่มีอะไร คือถ้าเรายิ่งสามารถหนีการเก็บเลเวลของปีศาจไปได้มันก็จะเล่นง่ายครับเพราะเราจะอัพ skill ได้เร็ว นี่ก็ไม่มีอะไรเลย ชิวๆเลยตานี้รู้สึกว่าไม่ค่อยได้ใช้เพิ่ม damage ไม่ค่อยได้อะไรด้วยครับ พอเพิ่ม damage แล้วมันตีทีเดียวตายเราจะไม่ได้เกาะ ตีแบบ ตีดูดิทีเดียวหมดหลอดเลยอ่ะ เราอยู่ติ่งหนึ่งเนี่ยคือถ้าเกิดว่าเพิ่ม buff damage ไปคือมันตีแล้วมันตายเลยอ่ะมันก็จะไม่ได้ skill ก็เลยต้องเป็นแนวนี้ไปก่อน ตีแรงจริงๆครับดูดิ350ตีแบบเวอร์เลยอ่ะ นี่แล้วก็เนี่ยครับ10 วิจบเกมแล้ว ดูดิครึ่งหลอดฮะ balance bar หายไปครึ่งหลอดมันเข้าเลือดเร็วมาก จบเรียบร้อย สบายๆเลยครับสำหรับแบบนี้ เป็นฝ่ายชนะไป อันนี้คือในกรณีที่เราเจอทีมดีด้วยนะครับก็จะเนี่ยมาดู stat กัน damage ที่ทำได้ประมาณ 16,000 นะครับ มีแต้มปะวะแต้มเท่าไหร่ น่าจะจบไปแล้วในอันดับ 1 อันดับ 2 เนาะ นี่ฮะ แค่ 12,000 เอง คือแสดงว่ามันเกมมันค่อนข้างเร็วมาก ทาง ปีศาจตามไม่ทันด้วย damage ที่ทำได้เป็น 16,000 นะครับ finisher ฮะ29 ก็ basic unit ค่าไป 46ครับ แต้มนะได้ main objective ส่วนใหญ่ตรงนี้จะเท่ากันนะ เพราะว่าเริ่มพร้อมๆกัน อันนี้ใส่ heal ล่าสุดเพิ่งโดน nerf ไปนะก็จะ คนก็จะเลือกน้อยลงนิดนึง
I will end this recording hopefully, knowing that if you're
EXP 7,000 นี่ก็จะเป็นคร่าวๆนะฮะ จบแล้วสำหรับแมตช์นี้